ฟังก์ชัน getChar มันเหมือนกับคำสั่ง putchar เมื่อกี้ putchar คือแสดงหนึ่งตัวอักษร ใช่ไหมคะ getChar ก็จะเหมือนกันก็คือจากแสดงก็จะกลายเป็นรับหนึ่งตัวอักษร นะคะคำสั่ง getChar หมายความว่ารับหนึ่งตัวอักษรแล้วกดปุ่ม enter นี่คือคำสั่ง getChar getChar รับหนึ่งตัวอักษรแล้วกดปุ่ม enter อ่ะไปที่ตัวโปรแกรม เปิดไปที่ตัวโปรแกรมนะคะ เป็น test ที่ ยี่สิบ อ่ะ เปิดที่ตัวโปรแกรม test ที่ ยี่สิบ ใน test ที่ ยี่สิบ นักเรียนดู บรรทัดที่ เจ็ด ครูขอพูดบรรทัดที่ เจ็ด เลย บรรทัดที่ เจ็ด หมายความว่าไง บรรทัดที่ เจ็ด หมายความว่ากำหนดตัวแปร x เท่ากับ getChar กำหนดตัวแปร x เท่ากับ getChar หมายความว่าให้รับค่าหนึ่งตัวอักษรแล้วกดปุ่ม enter ให้รับค่าหนึ่งตัวอักษรแล้วกดปุ่ม enter เก็บไว้ในตัวแปร x นะคะ รับค่าหนึ่งตัวอักษรแล้วกด enter เก็บไว้ในตัวแปร x อ่ะจากตัวโปรแกรมนี้รันโปรแกรม รันโปรแกรม นักเรียนดูพอรันโปรแกรมนะคะ อ้าวครูป้อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ้าวแล้วครูป้อนตัวอักษรอีก A อ่าครูป้อนตัวอักษรมั่วๆไปครูป้อนหลายตัว ป้อนกี่ตัวก็แล้วแต่กดปุ่ม enter ปุ๊บ เป็นไงคะ แสดงตัวอักษรเพียงตัวแรกเพียงตัวเดียว เข้าใจไหมอ้าวรันใหม่ คำสั่ง getChar คำสั่ง getChar หมายความว่า จะป้อนตัวอักษรกี่ตัวก็แล้วแต่เราจะรับตัวอักษรเพียงแค่ ตัวเดียว จะป้อนไปกี่ตัวก็แล้วแต่มันจะรับเฉพาะตัวอักษรตัวแรกเพียงแค่ตัวเดียว นี่คือการใช้คำสั่ง getChar เข้าใจไหมคะ getChar ก็คือหมายความว่ารับตัวอักษรเพียงแค่ตัวเดียว จะป้อนไปกี่ตัวก็แล้วแต่มันจะรับตัวอักษรตัวเลขตัวแรกเพียงแค่ตัวเดียว แล้วเราต้องกดปุ่ม enter นะคะ ต่อมาฟังก์ชัน getch อ่ะมาดูฟังก์ชัน getch ฟังก์ชัน getch คืออะไร ฟังก์ชัน getch จะเป็นการรับข้อมูลหนึ่งตัวอักษรเช่นเดียวกัน แต่ไม่ต้องกด enter และไม่ปรากฏค่าที่ป้อน เอาใหม่นะคะ ฟังก์ชัน getch รับตัวอักษรหนึ่งตัว ไม่ต้องกด enter และไม่ปรากฏค่าที่ป้อนอ้าวไปดูตัวโปรแกรม ในเทสที่ ในเทสที่เท่าไหร่คะ ในเทสที่ ยี่สิบเอ็ด x เท่ากับ getch x เท่ากับ getch ก็คือหมายความว่า รับตัวอักษรหนึ่งตัว ไม่ต้องกด enter ไม่ปรากฏค่าที่ป้อน เก็บไว้ในตัวแปร x บรรทัดนี้นะคะ หมายความว่า รับตัวอักษรหนึ่งตัว ไม่ต้องกด enter ไม่ปรากฏค่าที่ป้อน อ้าว รันโปรแกรม ลองป้อนเลขหก เลขหกที่เราป้อนมันแสดงไหมคะบรรทัดบน แสดงไหม ไม่แสดง แล้วเมื่อกี้เรากด enter ไหม ไม่ต้องกด enter เห็นไหมคะ ก็หมายความว่าไม่ต้องกด enter ไม่แสดงค่าที่ป้อน แต่ว่าแสดงผลลัพธ์แค่กี่ตัว ตัวเดียว นั่นคือการใช้คำสั่ง getch ซึ่งคำสั่ง getch เราจะเจอทุกเทสอยู่แล้วก็คือกรุณากดปุ่มใดๆหนึ่งตัวในตอนละตอนตอนสุดท้ายของโปรแกรมจะมี getch ก็คือรอรับค่าทางแป้นพิมพ์หนึ่งตัวนั่นเอง กดหนึ่งครั้งก็คือกลับไปที่ตัวโปรแกรมนั่นเอง เข้าใจไหมคะ นั่นคือการใช้คำสั่ง getch อ้าว ถัดมา การใช้คำสั่งถัดมานะคะคำสั่ง getch อ่าเมื่อกี้ getch แล้วนะคะคำสั่ง getch getch เนี่ยจะแตกต่างกับ getch ตรงที่ว่า รับตัวอักษรหนึ่งตัวเหมือนกัน ไม่ต้องกด enter เหมือนกัน แต่ getch จะปรากฏค่าที่ป้อน เมื่อกี้ getc getch เราป้อนไปบรรทัดบนมันไม่แสดงนะคะ รับหนึ่งตัวบรรทัดบนไม่แสดงไม่ต้องกด enter เหมือนแต่กัน แต่พอ getch มันจะปรากฏค่าที่ป้อนอ่ะไปดูตัวโปรแกรมค่ะ เปิดไปในเทสที่ ยี่สิบสอง ในตัวโปรแกรม getch ไอ้โทษ getch บรรทัดนี้หมายความว่ารับข้อมูลหนึ่งตัวอักษร ไม่ต้องกด enter แต่ปรากฏค่าที่ป้อนเก็บไว้ในตัวแปร x รับข้อมูลหนึ่งตัวอักษรไม่ต้องกด enter แต่ปรากฏค่าที่ป้อนเก็บไว้ในตัวแปร x จากตัวโปรแกรมนี้เมื่อรันโปรแกรมอารันโปรแกรม ปรากฏว่าป้อนค่าไป สมมติป้อนเลขเก้า เลขเก้าปรากฏไหมคะ ปรากฏ แตกต่างจาก get ch ใช่ไหมคะ get ch ปรากฏค่าที่ป้อนไหม ไม่ปรากฏ get ch ไม่ปรากฏ get c ปรากฏ นี่คือข้อแตกต่างนะคะอ่ะสุดท้ายนะคะ ฟังก์ชันตัวสุดท้าย get s get s ก็เหมือนกับคำสั่ง put s เลย get s หมายความว่าไง get s หมายความว่าแสดงข้อมูลโทษทีรับข้อมูลเป็นแบบข้อความ put s ก็คือแสดงเป็นแบบข้อความ get s ก็คือแสดงเป็นแบบข้อความ รับแบบข้อความ แต่ไม่ต้องใช้อะไรคะ เปอร์เซ็นต์ C เปอร์เซ็นต์ D เปอร์เซ็นต์ D เปอร์เซ็นต์ S ไม่ต้องใช้ นั่นคือการใช้คำสั่ง get s นะคะอ้าวไปดูตัวโปรแกรม test ที่ ยี่สิบสาม ในตัวโปรแกรม test ที่ ยี่สิบสาม นักเรียนจะเห็นว่าถ้าของเดิมเนี่ยมันจะต้องอะไรคะ scan f ตามด้วยเปอร์เซ็นต์ s แล้วก็ตัวแปร name ใช่ไหมคะ แต่พอเป็น get s ก็คือบรรทัดนี้หมายความว่ารับข้อมูลทางแป้นพิมพ์เป็นแบบข้อความจากตัวแปร name เก็บไว้ในตัวแปร name บรรทัดนี้ถัดมาก็คือรับข้อมูลทางแป้นพิมพ์เป็นแบบข้อความเก็บไว้ในตัวแปร surname ก็คือเหมือนกันอ้าว run run แล้วก็ป้อนค่าไปสมมุติป้อนเป็น หกหก ชื่อ enter name ป้อนเป็น หกหก surname ป้อนเป็น สามสาม กดปุ่ม enter เห็นไหมคะ ข้อแตกต่างก็คือไม่ต้องใช้เปอร์เซ็นต์ C เปอร์เซ็นต์ D เปอร์เซ็นต์ F เปอร์เซ็นต์ S แค่นั้นเอง แต่แสดงข้อมูลหรือว่ารับข้อมูลเหมือนกัน ถ้าลงลงท้ายด้วย get s หรือว่า put s นั่นเองนะคะ สรุปได้ว่าฟังก์ชันการรับข้อมูลมีทั้งหมด ห้า ฟังก์ชันด้วยกัน ฟังก์ชันแรกคือฟังก์ชันอะไรคะ scan f ฟังก์ชันที่สองคือ Get char ฟังก์ชันที่สาม get ch ฟังก์ชันที่สี่ get t ฟังก์ชันที่ห้า อ่า get s ห้าฟังก์ชันด้วยกันนะคะ ก็จบเนื้อหานะคะสำหรับหน่วยที่สี่